พี่เอก็อยากจะขออนุญาตประชาสัมพันธ์พี่เอก็ผูกพันกับที่นี่ดูแลมาโดยตลอดพี่เอก็เลยอยากจะขออนุญาตจะเล่าเรื่องราวความเป็นมาของนี่ครับศีรษะสิงโตทั้งหมด
ความเป็นมาก็มาพร้อมกับศาลเจ้านี่แหละครับก็เป็นการแสดงที่มีความสำคัญนะครับในอดีตคณะสิงโตของสมาคมกว่องสิวเนี่ยจะมีชื่อเสียงมากนะครับมีสมาชิกเป็นร้อยนะครับ
โอ้
ในอดีตมีชื่อเสียงการแสดงที่โดดเด่นมาก
เชิดสิงโตเนี่ย
ใช่ครับอาจารย์ก็จะมีทั้งหัวหน้าคณะซึ่งคนสุดท้ายเท่าที่ได้ไปสัมภาษณ์เนี่ยก็อยู่กับคณะเกือบ60 ปีนะครับแต่ว่าปัญหาคือสมาชิกก็ร่อยหรอลงไปแล้วคนรุ่นใหม่ก็จะไม่ค่อยนิยม
เข้ามาฝึก
มาฝึกมาหัดใช่ครับเราก็ยังเก็บศีรษะสิงโตทุกแทบจะอันนี้อย่างนี่รุ่นแรกนะครับแล้วอันนั้นก็คือรุ่นหลังๆนะครับก็เก็บไว้เรา
โอ้นี่คือเก่าแก่อย่างนี้เลย
ครับพอเรามาพบเราก็เลยเอ๊ะทำอย่างไรนะที่เราจะไม่ใช่เพียงแต่การซ่อมโบราณสถานเท่านั้นแต่จิตวิญญาณอื่นการแสดงมันก็ควรได้รับการอนุรักษ์ฟื้นฟูด้วยก็เลยมีการดำริขึ้นมากับทางพี่อ๋อยและทางมูลนิธิว่าถ้าเป็นไปได้เราก็อยากจะฟื้นฟูโดยเราทราบมาว่าสมาคมกว่องสิวที่มีชื่อเสียงยังมีอยู่ที่นครสวรรค์ครับ
อืม
ก็เป็นของกว่องสิวก็คือกวางตุ้งเช่นกัน
เออ
แล้วเขาไปประกวดชนะรางวัลในระดับต่างประเทศมาแล้วด้วยก็เลยมีการเจรจาว่าจะ
ฮะ
รื้อฟื้นขอครูแล้วก็มาฝึกหัดให้กับเด็กและเยาวชนที่เราจะชักชวนเข้ามานะครับ
อืม
ร่วมกับทางเขตในลำดับต่อไปจะมีการ สมัครรับสมัครครับเด็กและเยาวชนที่สนใจเข้ามานะครับแล้วก็
ในพื้นที่นี้
ในละแวกพื้นที่ใช่ครับ
อ๋อ
แล้วก็จะ มีครูซึ่งก็จะเชื้อเชิญมาแล้วก็ให้มาฝึกหัดกันที่นี่แหละครับแล้วก็พอพร้อมก็จะมีการจัดการแสดงก็แว่วข่าวมาจากพี่อ๋อยว่าในวาระสำคัญของประเทศเนี่ยที่จะถัดไปอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอืมอืม
ก็อาจจะมีการโชว์คณะสิงโตซึ่งอาจจะ หนึ่งไม่ใช่ที่จะฝึกหัดนะครับแต่ว่าจะเชื้อเชิญที่มีคณะอยู่แล้ว
สิงโตคณะทั้งหลายในประเทศเลยมาให้ครบหมดเลย
ครับ ใช่ครับมาจัดอีเวนต์
เอาชุมนุมกันกี่ร้อยกี่พันคณะก็เอาให้หมด
ก็หวังไว้ว่าเช่นนั้นครับครับผม
หวังว่า แล้วก็เชิดกันทั้งถนนในเขตนี้เลยโอ้ท่านผู้ชมครับศีรษะสิงโตเนี่ยถ้าหากท่านผู้ชมดูให้ดีนะครับที่ดวงตาของสิงโตแต่ละตัวเนี่ยนะครับเจิมชาติแดงอันนี้ต้องถือว่าสักการะหมดแล้วนะอันนี้คือการเบิกเนตรแบบจีนเวลาที่เราประดิษฐานสิงโตหน้าอาคารหน้าตึกโรงแรมหน้าสำนักงานต้องมีการเจิมนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็รอชมนะครับเรื่องราวของศาลเจ้ากวางตุ้งกับเรื่องของการฝึกหัดเยาวชนที่จะให้มาเชิดสิงโตและในที่สุดเนี่ยเราก็จะมีการสืบสานวัฒนธรรมต่อไป